เอาละครับกลับเข้ามาในช่วงที่สามนะครับหรือว่าช่วงสุดท้ายของรายการนะครับเดี๋ยวรบกวนคุณดำรงค์พิเดชเนี่ยอธิบายให้ฟังหน่อยเพราะเมื่อสักครู่เนี่ยพูดเหมือนกับพูดดักเอาไว้เหมือนกันนะว่าถ้าใครไปเป็นผู้บริหารกระทรวงทรัพย์เนี่ยจะคอยจับตาดูเรื่องการแต่งตั้งบุคลากรระดับสูงและไปพูดเกี่ยวกับฝ่ายแมวเนี่ยอันนี้คือยังไงครับ
คืออย่างนี้ มันมีบุคคลกลุ่มหนึ่งสมัยนั้นนะนะร่วมมือกันทุจริตเรื่องฝายแม้วเนี่ย กับนักการเมืองผมไม่บอกพรรคไหนก็แล้วกัน เป็นเงินจำนวนมหาหลายร้อยล้านเหมือนกันนะนะ
ครับ
และกำลังเติบโตในหน้าที่การงานอยู่เนี่ยโดนปปชสอบกำลังสอบอยู่
อืม
และทำท่าจะขึ้นเป็นผู้บริหารระดับสูง เป็นผู้บริหารระดับสูงในกระทรวงและในกรม
ครับ
ผมก็หวังดีว่าถ้าท่านดันทุรังตั้งบุคคลเหล่านี้ ขึ้นมาเป็นผู้บริหาร กรมอุทยานแห่งชาติกรมป่าไม้กรมทรัพยากรทะเลชายฝั่งซึ่งจะต้องนำพาดูแลทรัพยากรป่าไม้ของประเทศ ถ้าผมเตือนแล้วไม่ฟังผมจะถวายฎีกา
อืม
ผมถือว่าอันตรายอย่างยิ่งสำหรับที่จะมาดูแลเพราะการทุจริตฝายแม้วเนี่ยเป็นโครงการของพระเจ้าอยู่หัว
เป็นระดับไหนฮะคนที่จะตั้งเนี่ยอธิบดี
ก็ต้องระดับสิบสิ
อ่า
อำนาจรัฐมนตรีแต่ผมไม่รู้พรรคไหนจะมาบริหารนะ ยังไม่รู้พรรคไหนมาบริหารกระทรวงนี้
อ่า แสดงว่าเราขึ้นแบ็คลิสต์เอาไว้แล้ว
ไม่ใช่กลั่นแกล้งเขานะแต่ผมดูว่าเป็นบุคคลอันตรายเรื่องทรัพยากรธรรมชาติ
อ่า ตอนนี้คดีอยู่ที่ปปช
การแต่ง ก็ไม่รู้ไปเช็คเอาหนึ่ง <laughs> การวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งที่ผ่านมามันรู้กันหมดทั้งกรม ผูกแพ้ผูกตัวกันมาเนี่ยทุกรู้กันหมดในกรมป่าไม้เนี่ยเขารู้กันดีหมดทั้งกรม
เหรอ
อ่า
คนนี้นะ
ใกล้ชิด ใกล้ชิดนักการเมืองเข้ามาหลงไหลหลงไหลเอางี้หลงไหลนักการเมืองใครมาหลงไหลหมด
อ่า
แค่นี้บอกแค่นี้แต่ไม่บอกระบุชื่อเป็นใคร
อ่า อ่าอ่าก็คือเพราะนั้นเนี่ยเรากำลัง
แต่ผมเนี่ยส่วนตัวผมในสภานะ เดี๋ยวผมจะคุยกับหัวหน้าพรรคเลขาพรรคเขาเอง คือด้วยความหวังดีแต่ผมยังไม่รู้ใครมานะพรรคนี้ไม่ยังไม่รู้พรรคไหนแหละในยี่สิบสามสิบพรรคเนี่ยผมยังไม่รู้ใครดู
อืมอ่าสมมุติว่ามีพรรค เอ ขึ้นมาดูแลกระทรวงทรัพย์ชัดเจนแล้ว
อ่า อ่า
คุณดำรงค์พิเดชก็จะจับตาดูว่าถ้ามีการแต่งตั้ง
อ่า
ให้นายคนนี้
อ่า
ขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดี
อ่า อ่า
หนึ่งในสามกรมนี้
อ่าอ่า
เจอแน่
ไม่ใช่เจอแน่ ถ้าไปบอกแล้วก็ยันทุลังผมถือว่ามีเจตนาไม่ดีต่อทรัพยากรของประเทศ ผมจะถวายฎีกา ด้วยตัวผมเอง
ทำไมต้องทำไมต้องถวายฎีกาทำไมไม่อภิปรายหรือว่าตรวจสอบในระบบปกติ
มันทำไม่ได้หรอก
ทำไมล่ะครับ
นะ เสียงมันอาจจะไม่พงไม่พอเขาก็ไม่กลัว แต่ของอย่างนี้ทรัพยากรเป็นของแผ่นดิน ของแผ่นดินของคนไทยทั้งชาติ
อืม
การเมืองเป็นตัวเข้ามาแล้วจะต้องทำให้มันดี รักษาสมบัติอันนี้ให้คนส่วนรวมของชาติ ถ้าคุณไม่ฟังผมเป็นอธิบดีมาผมทำไมไม่รู้ล่ะ ผมอยู่มา ยี่สิบสามสิบ ปีกรมอุทยานแต่ละบุคคลโตมาได้อย่างไงโตมาได้อย่างไง
อืม อืม แล้วทำไมไม่ตรวจสอบหรือว่าไม่เปิดเผยตั้งแต่วันนี้ไป
คุณจะไปพูดอย่างไงเกิดกระทรวงนี้ใครมาผมยังไม่รู้เลย
อืม
พรรคไหนมายังไม่รู้เลย
อืมเอ๊ะมีปัญหาอะไรส่วนตัวขัดแย้งผลประโยชน์อะไรกันหรือเปล่า
ไม่มี ก็เป็นเรื่องคดีความมาผมก็อยู่วงนอกผมก็ดูคนคนนี้มันเก่งเหลือเกิน ฝ่าด่านมาฝ่าด่านมาฝ่าด่านมา
คนดังด้วยใช่ไหมพูดชื่อไปคนดูรู้จักเลยใช่ไหมฮะ
ไหน โอ้ยแค่ไม่พูดชื่อเขาก็รู้แล้ว
<laughs>
วันนี้กรมอุทยานเขาหนาวกันหมดแล้ว
เหรอ
ไปถามนี่
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เออ คือวันนี้กรมป่าไม้กรมอุทยานเขาอยู่กับร่องกับรอยแล้ว นะทำงานเนี่ยอธิบดีทั้งสองกรมเนี่ยเขาอยู่กับร่องกับรอยทำงานด้วยอุตสาหะดีอยู่แล้ว หัวหน้าชุดปราบปรามไม่ว่าพยัคฆ์ภัยไม่ว่าชุดอะไรต่างๆเนี่ยเขาดีแล้วฉลามขาวเนี่ย
อืม
สู้เพื่อชาติบ้านเมืองเด็กพวกนี้ผมรู้นิสัยเขา
อืม เว้นคนเนี้ย
ไม่ใช่เว้นคนนี้สองสามคน
สองสามคน
ที่จะขึ้นเป็นบริหารเนี่ย
อืม เอ๊ะมันเหมือนกับล็อกสเปคมันเหมือนกับ คือคือถ้าถ้าถ้าคุณดำรงค์พิเดชได้เข้าไปทำงานในกระทรวงทรัพย์
เอาเงี้ยผมรู้ตั้งแต่เรื่องวันแมปแล้วก็แล้วกัน
ก็สกัด คืออะไรอธิบายหน่อย
ไอ้แผนที่ทำได้ไหม แผนที่ยกเลิกแนวเขตป่าเนี่ยให้เป็นมาตราหนึ่งต่อสี่พันทั่วประเทศ
อืม
ที่ผมเบรกไว้ไงที่ภูเก็ตจำได้ไหม
อืม
ท่านนายกไม่เซ็นทุกวันนี้
ครับ
อ่า หนึ่งพันสองร้อยไร่
จะ
หนึ่งพันสองร้อยตัดตัดออกหัวออกจากป่าสงวนแห่งชาติไปอยู่ในพื้นที่อุทยานเพราะมันเป็นโฉนดอยู่แล้ว
อ่า
แล้วไปป่องหาง เจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบห้า ไร่เนี่ยป่าสงวนแห่งชาติ เขาแพงเนี่ยที่อุทยานแห่งชาติสิรินาถ พระราชพระราชทานนามสิรินาถนะ
อ่า อืม
ไปตัดหัวเลยคือผู้ใหญ่เขาไม่รู้เรื่องอย่าไปโทษระดับบริหารสูงรัฐมนตรีไม่รู้เรื่องหรอก
มันเป็นเรื่องรายละเอียดนะ
อ่าเป็นเรื่องเด็กๆทำแล้วเสนอกันไป
อ่า
แต่มันมีตัวอยู่เบื้องหลัง
อ่า
ก็จะตัดแนวนี้ออกไปให้พื้นที่นี้อยู่นอกป่าสงวนแต่อยู่ในอุทยานแห่งชาติ
อืม
โรงแรมใหญ่ๆเต็มหมด สี่พัน ล้าน ห้าพัน ล้านเต็มหมด
อืม
ที่ผมจับคาไว้นะ
อืม
นายกไม่เซ็นทุกวันนี้
คือคุณผู้ชมอาจจะสับสนนิดนึงคือประเทศไทยของเรามีปัญหาเกี่ยวกับการใช้แผนที่เพื่อตรวจจับพื้นที่ป่าพื้นที่เอกชนเนี่ยเป็นอย่างมากและที่ผ่านมาก็พยายามที่จะทำกันและจะใช้แผนที่สักเอาใบเดียวให้จบไปเลยถูกไหมฮะซึ่งมันน่ากลัวว่าถ้าทำออกมาไม่ดีเนี่ยมันจะเป็นการผลักเอาผลประโยชน์ของชาติเนี่ยไปสู่มือเอกชนถูกไหมที่ผมพูดถูกไหม
ใช่ คืออย่างนี้ทำเนี่ยมันดี
อืม
แต่ผมบอกว่าค่อยเป็นค่อยไปเอาที่ไม่มีปัญหาก่อน อย่าเพิ่งไปเอาที่มันไม่มีปัญหาแต่นี่ไปพวดภูเก็ตเลยไร่ละสี่สิบล้านเลย ไปทำก่อนแล้วต่อมาจะมาล่อที่จันทบุรีอีกสนามอะไรนี่ตรงที่จันทบุรี
อืม
คือไอ้สิ่งที่ควรจะทำไม่ทำถ้าไปทำให้คนยากคนจนผมไม่ต่อต้านเลยแนวเขตทำกินนะ
ครับ
นี่ไปทำอย่างเงี้ยคือผมเนี่ยไปทิบดีผมจับมากับมือที่ภูเก็ตผมรู้แนว มันโชคดีผมรู้ว่าผมทำแล้วเด็กในกระทรวงทรัพย์เจ้านายผมก็กลัวติดคุกผมไม่เอาผมก็รู้ข้อมูลจากนี้ผมถึงไปพบท่านรัฐมนตรีกระทรวงก่อนมหาดไทยรัฐมนตรียุติธรรมในเทอมก็เล่าให้ท่านฟังท่านก็ดีท่านกำลังอัพไว้เนี่ย
อืม อืมเอ๊ะดูแล้วเนี่ยถ้าถ้าถ้ากระทรวงทรัพย์นะไม่ได้เป็นไปตามที่คุณดำรงค์พิเดชคุยกับพรรคพลังประชารัฐเอาไว้ดูเหมือนว่างานตรวจสอบเนี่ยมีเยอะเลยถูกไหมที่จ่ออยู่
คือเขาอาจจะผมไม่รู้ใครมาเป็นกระทรวงนี้นะเขาอาจจะมาดีก็ได้มาตั้งใจทำงานก็ได้เราก็จะช่วยส่งเสริมเข้าไปถึงผมไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวแต่ให้กำลังใจเข้าไป
อ่า แต่ถ้ามาไม่ดีเจอกันแน่
แต่ถ้ามาไม่ดีก็ไม่จะเจอกันนะผมก็ต้องทำหน้าที่ของผมในฐานะสสฝ่ายค้าน
อืม อืมส่วนอนาคตของพรรครักผืนป่าประเทศไทยกับสสอีกสองคนเดี๋ยวรอดูว่าใครจะเป็นรัฐมนตรีก่อนทางเลือกมีสามทาง
ใช่ต้องโปรดเกล้าซะก่อนอ่า
นะครับ สงสัยทางเลือกแรกเมื่อสักครู่เนี่ยยังไงฮะเตะฝุ่นไปวันๆเป็นสสอยู่ในสภาไป
ก็ ก็เห็นแก่ชาติบ้านเมืองยกมือให้พรรคพลังประชารัฐอยู่กันต่อไป กินเงินเดือนสสไปก็แค่นั้น
นะ
อ่า
ขอนิดเดียวทำไมต้องพูดคำว่าเห็นแก่ชาติบ้านเมืองยกมือให้พลังประชารัฐทำไมต้องใช้คำว่าเห็นแก่ชาติบ้านเมือง
ก็ให้ประเทศมันเดินหน้าไปได้สักพักหนึ่งก่อนไง
นะ
เราจะไปล้มเขาทำไมล่ะให้มันตั้งรัฐบาลประคองประคองเขาก่อน นะเขาก็ยังไม่รู้เขาทุจริตหรือเปล่าเขาอาจจะทำดีก็ได้ประคองไปก่อน
อื
เราจะไปโหวตซะคือผมไม่อยากเห็นอะไรก็ค้านไปหมดทุกเรื่องในใจเรานะเขาดีเราก็ต้องนั่นเข้าไปอะไรก็ไปแค่นั้นแหละ
ม อ่ะก็มีทางเลือกอยู่นะครับเดี๋ยวอีกไม่นานนะครับอาจจะสัปดาห์นี้หรืออาจจะสักสัปดาห์หน้าก็ได้นะครับสำหรับรายชื่อของรัฐมนตรีแต่ละกระทรวงแล้วก็ต้องมาดูกันต่อว่ากระทรวงทรัพย์นั้นใครจะเป็นรัฐมนตรีนะครับแล้วการตัดสินใจของพรรครักผืนป่าประเทศไทยกับคุณดำรงดำรงพิเดชเนี่ยจะออกทางไหนในทางเลือกหนึ่ง สอง สามที่เล่าสู่กันฟังในวันนี้วันนี้ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่เกียรติกับทางรายการครับ
ครับสวัสดีครับ
ลาคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับกลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ